สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มาพอๆกับกินไปแซ่บไปคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าบ่มีหยังดอกพอหนาเป็นกินงึดหลายแต่ละมื้อละเว้นพี่น้อง <laughs> หิวอยากหัวมื้อนี้ได้หยังมาติก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้ะพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้ะเส้นบะหมี่จ้ะพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆจ้ะ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ข้าวมื้อแรกคือเก่าล่ะจ้ะ ผักก็มีผักสลัดจ้ะ มีหยังหลายจ้ะ มากินนำกันแซ่บๆพี่น้องเป็นจั่งใดหมู่เจ้า ทางต่างประทอกต่างประเทศดีขึ้นแล้วไปสถานกอกสถานการณ์พี่น้องจ้ะ มา นี่พามากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ปรุงไว้แล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าพระท่านได้ซิมซิมก่อนขอซิมก่อนจ้ะพี่น้องมา อืม แซ่บจ้ะ แซ่บเวอร์จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด นานแล้วไม่ได้กินนะพี่น้องจ้ะมากินนำกันแซ่บๆจ้ะ คำใหญ่ๆปมๆ ตาสดๆแลบลิ้นออกมาพร้อมเงือดไหล <laughs> ดีใส่ตาสักเดวๆลงเนี่ย <laughs> อิ้วมา มุม อืม อืม แซ่บ พี่น้อง เนื้อเป็ดจ้ะ เนื้อเป็ดตอนใหญ่ๆอืม อืม แซ่บ อืม พี่น้องจ้ะ ฮ้อน อืม คนทวนๆพี่น้อง อืม มากินนำกันแซ่บๆจ้ะ อืมแซ่บ อืมพี่น้องบ่ถนัดก็เอานี่ออกก่อน จ้ะ มาเด้อบัดนี้ แซ่บๆโพดโพ กินง่ายๆนี่ล่ะพี่น้อง ฮ้อนยามเว็นบ่อยากค่อยอยากออกไปไส ฮ้อนฮ้อน โพดโพ มุมจ้ะ แซ่บ อืม เสียงดังแอร์จังเนาะเสียงแอร์ดังในจังหน่อยพี่น้อง มากินกันจ้ะ อืม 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 เส้นมะหมี่เพิ่นนิ่มนิ่มดีดีจ้ะ เดี๋ยวไปร้านนี้มันขายดีดีจ้ะ บ่ายโมงมันก็หมดละ หมูคำใหญ่ๆ <laughs> อืม อืม ขอบคุณพี่ๆน้องๆ ที่เขามาติดตามรับชมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วจ้ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องอืม อืม มุม อืม แซ่บจ้ะ มันก็ผักสดๆเนาะ งม อืม ม้วนผักสลัดค่ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง ครับยังไงตาสวยๆอืมจะเข้าปากลมมาแล้วพี่น้อง อืม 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 คุณมาสุภาพขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น แซ่บจ้ะ อืม หมดแล้วพี่น้อง คำสุดท้าย สี่สิบบาทคุ้มค่าพอดีพี่น้องจ้ะอิ่ม คำสุดท้ายจะโมม อืม แซ่บ อืม อืม หมดเกลี้ยงน้ำผักพี่น้อง หมดพอดี แซ่บ พอดีอิ่มพี่น้อง อิ่มพอดีจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สักนิดเลยจ้ะ ลาไปแล้วคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คือเก่าแล้วจ้ะฝากติดตามอันไอ้กินอืม กินไปแซ่บไกลกินไปแซ่บไปแฟนเพจเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ลาไปแล้วพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ